สวัสดีค่ะ ยังไงก็ไม่ทิ้งกันค่ะ บิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ต้อนรับทีมงานใหม่อย่างอบอุ่นค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นหนุ่มที่มีความหล่อและเก่งมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับบิ๊ก ธิติวุฒิ หรือบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อดีตสามีของแพรวพราว แสงทองค่ะ หากใครได้ติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวจะเห็นว่ามักจะมาอัปเดตไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตและหน้าที่การงานอยู่เป็นประจำค่ะ โดยล่าสุดค่ะ เจ้าตัวได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ารับทีมงานใหม่ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา โดยโพสต์ดังกล่าวได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า ขออนุญาตโอบกอด ยินดีต้อนรับทีมงานบ่าวภูไทใจเกินร้อยสตูดิโอ ทีมถ่ายทอดสดคู่บุญที่ยาวนานมากค่ะ และวันนี้ค่ะ โตเกียวมิวสิกยินดีต้อนรับ ยังไงก็ไม่ทิ้งกันค่ะ
I was looking in the darkness for something to hold on. Find you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love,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  I'm in love.